ระลึกชาติ ชาติก่อนก่อนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ เคยเกิดเป็นนางพญางูเหลือม แต่ว่าหลังจากที่สิ้นอายุไขมา
In a past life.
เพราะว่าโดนล่าเอาเนื้อมากิน ก็เกิดกลายมาเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ผู้ชาย เรื่องราวนี้เรียบเรียงมาจากหนังสือตายแล้วเกิดใหม่ คนระลึกชาติเล่มที่1ของคุณนทีลานโพ บวกกับคลิปสัมภาษณ์ในรายการ VIP ทางช่อง 9 อสมท เมื่อวันจันทร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2553 เรื่องราวของคุณบัวลอยแสงวงศ์ผู้ระลึกชาติได้นั้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2498 นางพุกแสงวงศ์ภรรยาของนายตาแสงวงศ์ชาวตำบลหนองแซงอำเภอลิงนกทาจังหวัดอุบลราชธานี มีอาชีพค้าขายขนมจีน ตั้งครรภ์ลูกคนที่ 8 เมื่อครบกำหนดก็ได้คลอดออกมาเป็นลูกชาย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ที่แปลกประหลาดไปเนี่ย เด็กคนนี้ไม่เหมือนทารกแรกเกิดทั่วไปคือผิวหนังทั้งตัว เป็นลายตารางสีแดงผ้าตัดกันเหมือนขนมเปียกปูน หรือคล้ายๆกับผิวปลาช่อนที่ขอดเกล็ดออกมาอย่างไรอย่างนั้น ลายประหลาดนี้มีตั้งแต่ที่ใบหน้ามาถึงสะดือ ลายส่วนนี้จะมีสีค่อนข้างอ่อนจาง แต่จากสะดือลงมาถึงข้อเท้าจะเป็นสีเข้ม โดยความเข้มจะไล่จากสะดือลงมา และเป็นสีเข้มจากบริเวณตรงหน้าแข้ง พ่อแม่ได้ตั้งชื่อให้บุตรชายคนนี้ว่าบัวลอย เมื่อบัวลอยเจริญเติบโตพ้นวัยทารก ลายสีแดงตามตัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม และลักษณะซึ่งเหมือนกับเกล็ดปลาช่อน เริ่มเห็นชัดว่าคล้ายกับเกล็ดงูเหลือม เซลล์ผิวหนังบริเวณตรงเกล็ดนั้นแห้งแข็งคล้ายกับหนังงูลอกคราบ เวลาเอามือไปลูบบริเวณที่เป็นเกล็ด ผิวเกล็ดจะร่วงหลุดออกมา ไม่ได้เหมือนเป็นแผลตกสะเก็ดทั่วไป นอกจากบัวลอยจะมีลักษณะแปลกประหลาดบนเนื้อตัวมาตั้งแต่กำเนิด เขายังมีกิริยาท่าทางซึ่งผิดปกติธรรมดาของเด็กทั่วไป นั่นคือเมื่ออายุได้2 ขวบกว่าๆก็เดินเหินคล่องแล้ว เวลาจะขึ้นบันไดลงบันได บัวลอยจะไม่เดินขึ้นลงเหมือนคนทั่วไป แต่ว่าจะนอนพังภาพลงกับพื้น แล้วถลายตัวเองลงจากบันไดไปทีละขั้น โดยจะเอาหัวลงไปก่อน จนกระทั่งทั้งหัวและตัวลงไปถึงพื้นเบื้องล่าง ส่วนเวลาขึ้นบันไดก็จะถลายตัวเองขึ้นไปในลักษณะเดียวกัน เวลานอนเนี่ยก็นอนไม่เหมือนกับเด็กคนอื่น คือเด็กชายบัวลอยในวัยเด็กเนี่ยเวลาจะนอนเขาจะหางราวไม้หรือว่าราวระเบียงเป็นที่เกี่ยวขาเอาห้อยหัวลงมา ซึ่งลักษณะท่าทางไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงบันไดตลอดจนท่านอนของบัวลอยนั้น เป็นลักษณะเดียวกับงูไม่มีผิด ตอนแรกๆพ่อแม่ก็ดุด่าห้ามปรามไม่ให้บัวลอยแสดงกิริยาแบบนั้นเพราะคิดว่าเขาเล่นซนพิเรนทำอะไรแผลงๆแต่ไม่ว่าจะดุด่าว่ากล่าวอย่างไร บัวลอยก็ยังทำกิริยาท่าทางเหมือนเดิมไม่ยอมเปลี่ยน จนพ่อแม่ก็ใจอ่อนอ่อนใจจำต้องปล่อยให้เด็กชายบัวลอยแสดงกิริยาพิลึกพิลั่นตามที่เขาชอบต่อไปเพราะห้ามอย่างไรก็ไม่ฟัง เมื่อบัวลอยเติบโตขึ้น การแสดงกิริยาท่าทางเหมือนงูดังกล่าว ก็ค่อยๆหายไป ทั้งนี้อาจจะเพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ ได้อยู่กับพี่ๆ ได้เรียนรู้จดจำท่าทางอันปกติของมนุษย์ทั่วไป การเคลื่อนไหวแปลกๆของเขาจึงค่อยๆเลือนหายไป แต่บางครั้งถ้ามีใครมาขอให้เขาแสดงท่าทางคล้ายงูให้ดู บัวลอยจะแสดงให้ดูทันที และทำได้อย่างคล่องแคล่ว เพราะมีความเคยชินอยู่แล้วนั่นเอง ความวิตกกังวลอีกอย่างหนึ่งของนายตาและนางหนูพุกผู้เป็นพ่อแม่ก็คือ เรื่องผิวพรรณของบัวลอย ซึ่งไม่เหมือนกับพวกพี่ๆและเด็กคนอื่นทั่วไป ผิวหนังที่แตกเป็นเกล็ดคล้ายๆงูเหลือมนั้น ทั้งสองไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรและเกิดจากอะไรทำให้พ่อแม่หวั่นวิตกว่าจะเป็นโรคผิวหนังร้ายแรงหรือเปล่าเพราะรอยแตกเป็นเกล็ดนั้นมันไม่ยอมหายไปสักทีดังนั้นทั้งสองก็จึงพาบัวลอยไปหานายแพทย์เพื่อขอให้หมอเขาตรวจดูคุณหมอหรือว่านายแพทย์ที่ประจำอยู่ที่สถานีอนามัยเลิงนกทาก็สอบถามกับนายตากับนางหนูพุกว่ามีญาติพี่น้องคนใดมีผิวหนังผิดปกติลักษณะแบบเดียวกันนี้หรือไม่ เพราะว่าอาจจะเป็นโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์ก็เป็นได้ แต่ทั้งสองก็ยืนกรานว่าญาติพี่น้องของตนทั้งสองฝ่ายไม่มีใครมีลักษณะผิวหนังเช่นนี้แม้แต่คนเดียว หมอจึงให้ยามาลองทาดูก่อนบัวลอยทายารักษาโรคผิวหนังจนหมดตลับก็ไม่ปรากฏเห็นผลอะไรดีขึ้นมา ผิวหนังที่แตกเป็นลายงูเคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น พ่อกับแม่เห็นว่ารักษาไม่บังเกิดผลและลูกก็ไม่มีอาการเจ็บปวดหรือทรมานแต่อย่างไรก็เลยไม่ได้คิดจะหาทางรักษาอีกความเปลี่ยนแปลงที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือนานๆครั้งเกล็ดตามเนื้อตัวของบัวลอยก็จะลอกหลุดออกมาเป็นแผ่นเสียทีหนึ่งคล้ายๆกับการลอกคราบของงูไม่มีผิดเวลาผ่านพ้นไปจนกระทั่งบัวลอยมีอายุได้3 ขวบก็เริ่มพูดได้เขาก็เจริญวัยเป็นปกติดีทุกอย่างเพียงแต่เนื้อตัวแตกระแหงเป็นลายเกล็ดงูแทบจะทั่วตัวเท่านั้นเองโดยเฉพาะที่หน้าแข้งเนี่ยจะมีลายชัดเจนมากคนที่เคยเห็นครั้งแรกก็นึกว่าเป็นโรคผิวหนังก็มักจะรีบถอยออกห่างๆเพราะว่ากลัวจะเป็นโรคติดต่อแต่แม้ว่าใครจะรังเกียจลูกน้อยของตนเองอย่างใดแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังรักใคร่เอ็นดูบัวลอยเช่นเดียวกับลูกคนอื่นๆไม่ได้นึกรังเกียจเดียดฉันแม้แต่น้อยวันหนึ่งที่วัดโพธารามซึ่งเป็นวัดแถวบ้านของเด็กชายบัวลอยได้จัดงานบุญประจำปีขึ้นนายตาไปเที่ยวที่นั่นพร้อมตามซึ่งเป็นวัดแถวบ้านของ เด็กชายบัวลอย ได้จัดงานบุญประจำปีขึ้นนายตาไปเที่ยวที่นั่นพร้อมกับพาบัวลอยลูกชายไปด้วยเมื่อไปถึงบริเวณงานวัดก็ปล่อยให้บัวลอยวิ่งเล่นที่ลานวัดซึ่งมีคนเดินไปเดินมาพลุกพล่านขณะที่บัวลอยกำลังวิ่งเล่นซนอยู่นั้น ก็ได้เห็นชายสูงอายุคนหนึ่งเดินผ่านมาพอบัวลอยเห็นหน้าชายสูงวัยคนดังกล่าว ก็หยุดวิ่งเล่นทันที แล้วจ้องมองหน้าชายคนนั้นเขม็งด้วยสายตาโกรธแค้น ทั้งๆที่เพิ่งเคยพบหน้ากันเป็นครั้งแรกแล้วเด็กชายบัวลอยก็วิ่งเข้าไปกระตุกชายผ้านุ่งของชายสูงอายุคนนั้น ก่อนจะตะโกนต่อว่าด้วยเสียงดังว่าเฒ่าเหี่ยวใจร้ายเฒ่าเหี่ยวใจร้ายพอบัวลอยเห็นหน้าชายสูงวัยคนดังกล่าวก็หยุดวิ่งเล่นทันทีแล้วจ้องมองหน้าชายคนนั้นเขม็งด้วยสายตาโกรธแค้นทั้งๆที่เพิ่งเคยพบหน้ากันเป็นครั้งแรกแล้วเด็กชายบัวลอยก็วิ่งเข้าไปกระตุกชายผ้านุ่งของชายสูงอายุคนนั้นก่อนจะตะโกนต่อว่าด้วยเสียงดังว่าเฒ่าเหี่ยวใจร้ายเฒ่าเหี่ยวใจร้ายชายสูงอายุคนนั้นมีชื่อว่านายเหี่ยวจริงๆซะด้วย ก็รู้สึกงงงันว่าอยู่ๆก็มีเด็กตัวเล็กๆที่ไหนไม่รู้มากระตุกชายผ้านุ่งแล้วมาบอกว่าตัวเองใจร้ายพอดีนายตาผู้เป็นพ่อเห็นเข้าเห็นลูกเข้าไปพูดจาไม่ดีกับผู้ใหญ่ซึ่งตนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีจึงรีบไปดึงบัวลอยออกมาแล้วขอโทษขอโพยแทนลูกตาเหี่ยวก็หัวเราะไม่ถือสาอะไรแล้วเดินจากไปเวลานั้นนายตาผู้เป็นพ่อยังไม่สะกิดใจอะไร ก็อุ้มบัวลอยออกเดินเที่ยวในงานต่อจนกระทั่งเห็นสมควรแก่เวลาจึงพาลูกกลับบ้านเมื่อถึงบ้านนั่งพักพอหายเหนื่อยแล้วเกิดนึกสงสัยขึ้นมาว่าทำไมลูกชายของตัวเองจึงแสดงกิริยาก้าวร้าวกับผู้ใหญ่อย่างตาเหี่ยวจึงเรียกบัวลอยมาซักถามสาเหตุที่ไปต่อว่าตาเหี่ยวแบบนั้นบัวลอยก้มหน้านิ่งอยู่สักครู่หนึ่งจึงได้เงยหน้าขึ้นมาบอกเล่าเรื่องราวที่ทำให้นายตาผู้เป็นพ่อถึงกับตื่นตะลึง และคิดไม่ถึงว่าลูกตัวน้อยๆของตัวเอง จะพูดออกมาเป็นเรื่องราวที่พิสดารเหลือเชื่อปานนั้นบัวลอยเล่าอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องเป็นราวผิดวิสัยเด็กอายุ3 ขวบกว่าๆให้นายตาผู้เป็นพ่อฟังว่าชาติก่อนหน้านู้นเขาเกิดเป็นกวางตัวเมียพออายุได้15 ปีก็ถูกนายพรานยิงตายที่ภูหินปูนซึ่งอยู่เลยถ้ำอ่างน้ำจางขึ้นไปหลังจากตายแล้ววิญญาณก็ได้ล่องลอยไปเจอกับผีเจ้าศรีสงครามผีเจ้าศรีสงครามเป็นผู้มีฤทธิ์มีอำนาจในป่าแถวนั้นผีเจ้าศรีสงครามก็เลยสั่งให้ไปเกิดเป็นงูตัวเมียตอนไปเกิดเป็นงูก็จำได้ว่า เข้าไปทางปากแม่งูเมื่อเกิดแล้วก็ได้อาศัยอยู่ในถ้ำอ่างน้ำจางพร้อมกับงูเหลือมใหญ่หลายตัว นอกจากจะมีงูเหลือมอยู่แล้วในถ้ำนั้นก็ยังมีเสืออยู่ร่วมกันแต่ก็ไม่ทำอะไรกันต่างฝ่ายต่างอยู่งูเหลือมใหญ่ทั้งหมดทำหน้าที่เฝ้าทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าโดยเฉพาะพระพุทธรูปที่มีอยู่หลายองค์ครั้นเมื่อเติบโตเป็นงูใหญ่ก็เกิดรักใคร่กับงูหนุ่มตัวหนึ่งกระทั่งตั้งท้อง เวลาออกไปหากินก็จะแยกกันไปไม่เลือกว่ากลางวันหรือกลางคืน ที่หากินตามปกติก็คือบริเวณห้วยอ่างน้ำจางซึ่งเวลานั้นน้ำในห้วยมีมากและตรงกับปลายฤดูฝนมีธารน้ำไหลหลายสายไหลซอกซอนลงมาจากยอดเขาตนในร่างของงูตอนนั้นตนซึ่งชาติก่อนเป็นงูก็ไปนอนพาดขวางทางน้ำไหลเหล่านั้นในช่วงที่ค่อนข้างแคบเพื่อหลอกสัตว์เล็กๆพวกกระรอกกระแตสัตว์เหล่านั้นคิดว่าเป็นขอนไม้หรือคันดินก็เดินมาจะไต่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งตนก็จะจับกินเป็นอาหารซะเด็กชายบัวลอยเล่าเรื่องในอดีตชาติของตนให้พ่อฟังอย่างตะกุกตะกักตามภาษาเด็กแต่อาศัยว่านายตาซึ่งสงสัยคอยซักถามจึงพอปะติดปะต่อเรื่องราวได้อย่างชัดเจนขึ้นบัวลอยเล่าให้พ่อฟังต่อไปว่าวันที่พบกับเฒ่าเหี่ยวนั้น
บอกว่าวันที่พบกับตาเหี่ยวเนี่ย ตัวก็ออกไปหากินที่อ่างน้ำจางเหมือนเดิมโดยนอนขดตัวรอคอยให้สัตว์มากินน้ำขณะที่นอนอยู่เงียบๆหมาพรานสองตัวก็เข้ามาถึงตัวก็เห่าเสียงลั่นเลยทำท่าจะกัด ตัวก็เตรียมสู้ไม่มีความหวาดกลัวอะไรทั้งยังคิดจะจับหมาพรานสองตัวนั้นกินซะด้วยซ้ำขณะที่งูเหลือมหรือว่าเด็กชายบัวลอยเตรียมสู้กับสุนัขสองตัวคืออีแตนกับอีแดง หมาไทยที่ถูกฝึกให้ไล่ล่าสัตว์ขนาดเล็กของพรานเหี่ยว ตอนนั้นตาเหี่ยวหรือว่าพรานเหี่ยวนี่ก็เดินลุยน้ำมาที่งูในมือถือพระมาด้วย พรานเหี่ยวต้องการจะฆ่างูเหลือมเอาไปกินงูก็เตรียมต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณ เด็กชายบัวลอยเล่าว่าตัวกัดพรานเหี่ยวเข้าที่บ่า ตาเหี่ยวใช้พระฟัน ทั้งสองฝ่ายสู้กันนานตั้งแต่เช้าจนเกือบเที่ยงก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะ ตาเหี่ยวยอมเป็นฝ่ายเลิกราเดินกลับไปก่อน ส่วนตัวก็กลับไปที่ถ้ำอ่างน้ำจาง แล้วก็ดื่มน้ำที่ปากถ้ำแล้วก็นอนพักด้วยความอ่อนเพลีย แต่ว่าพรานเหี่ยวนี้ไปแล้วก็กลับมาอีกคราวนี้พาเพื่อนมาด้วยกันสองคน คือนายโบ นายโบนามสกุลดอกบัวกับนายสาพิมพาพ มาถึงบริเวณที่สู้กับงูก็ไม่เจองูพอดีได้ยินเสียงสุนัขมันเห่างูที่หน้าถ้ำอ่างน้ำจาง ทั้งสามคนก็ตามไปกระทั่งพบงูเหลือมนอนขดอยู่ เด็กชายบัวลอยเล่าว่าขณะที่เป็นงูอยู่นั้นตัวยังคิดเสียใจที่ไม่ควรมาอยู่นอกถ้ำหากเข้าไปอยู่เส้นในถ้ำก็คงจะปลอดภัยแต่ว่าตอนนั้นมันสายเกินไปแล้ว นายโบก็ใช้เชือกทำบ่วงพยายามจะรัดคอตอนแรกตัวหลบทันแต่พอคล้องครั้งที่สองหลบไม่ทันก็เลยถูกรัดคอจนแน่นรู้สึกจุกเสียดข้างในไปหมดแล้วความรู้สึกก็ดับวูบไป หลังจากที่ตายไปแล้ว วิญญาณซึ่งเป็นอธิสมานกายยังอยู่ในรูปลักษณ์ของงู ได้แยกออกจากร่างเฝ้ามองดู ตาเหี่ยวกับเพื่อนใช้เชือกลากงูไปตามทางเดิน โดยมีพรานเหี่ยวเดินตามหลังคอยระวังเพราะว่ากลัวงูเหลือมตัวผู้จะตามมาแก้แค้น ขณะที่ติดตามคณะล่างูซึ่งแสดงท่าทางดีใจที่ล่างูใหญ่มาได้ ตัวก็มีความรู้สึกสงสารร่างไร้วิญญาณของตัวมากเนื่องจากเส้นทางที่ผ่านมา เป็นทางขรุขระมีตอไม้มีหนาม มีหินตลอดทางก็ทำให้หนังฉีกขาดหลุดลุ่ยกระทั่งมาถึงเถียงนาของตาเหี่ยวที่นั่นก็มีคนอยู่หลายคน จากนั้นพวกเขาก็ผ่าท้องงูเอาไข่ออกมาพร้อมกับเครื่องในเสร็จแล้วก็ถลกหนังออกก่อนที่จะหั่นลำตัวเป็นท่อนท่อนเอาลงไปต้มในหม้อดินขนาดใหญ่เป็นบางส่วน พอเนื้อสุกแล้วก็ตักขึ้นมาแบ่งกันพวก กำลังกินเนื้องูต้มอย่างอร็ดอร่อยกันอยู่นั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางเรียบร้อยเดินเข้ามาแล้วก็มาร่วมกินงูต้มกับเขาด้วย พอผู้ชายคนนี้กินแล้วก็ถือเนื้องูท่อนขนาดศอกเอากลับไปด้วยสองท่อน ผู้ชายคนนี้ก็คือนายตาแสงวงซึ่งเป็นพ่อของเด็กชายบัวลอยนั่นเอง เด็กชายขณะที่เป็นวิญญาณงูพอเห็นนายตาก็เกิดความรู้สึกถูกชะตาและชอบเข้ามาทันที เมื่อนายตาเดินกลับบ้านตัวก็เลยขึ้นไปขดอยู่บนบ่าหมายถึงวิญญาณงู วิญญาณงูก็ตามนายตาไปด้วยพอถึงบ้านที่อยู่ของนายตาก็ลงจากบ่าไปขดอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเพราะว่าจะตามเข้าไปในบ้านไม่ได้ เนื่องจากมีชายร่างใหญ่ท่าทางดุร้ายไม่ให้เข้าใกล้ตัวเรือน คงจะเป็นพระภูมิเจ้าที่หรือว่าผีบ้านผีเรือน เวลาผ่านไปไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมาจากเรือนตัวก็รู้สึกเฉยๆผู้หญิงคนนั้นก็คือน้องสาวของแม่หรือว่าน้าของบัวลอยในชาติปัจจุบัน ตอนที่แกเดินลงมานี่เฉยๆจนกระทั่งมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเดินตามมาพอเห็นผู้หญิงคนนี้รู้สึกรักและชอบอยากจะอยู่ใกล้ๆเขา พอผู้หญิงคนที่ว่าอ้าปากจะดื่มน้ำวิญญาณของตัวก็พุ่งเข้าทางปากแล้วความคิดก็ดับวูบไปผู้หญิงคนนี้ก็คือนางหนูพุกแสงวงซึ่งเป็นแม่ของเขาเอง